สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับกับเพจร้านปอเกษตรรุ่งเรืองนะครับ วันนี้ก็มาทำการรีวิวนะครับเครื่องยนต์อเนกประสงค์ฮุสวาน่านะครับ เอส เอช หนึ่งเก้าหก เอ็ม พี นะครับขนาด หกจุดห้า แรงม้ามาตรฐานสวีเดนนะครับเป็นประกันนะครับ วันนี้ก็มาทำการรีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นถึงประสิทธิภาพเครื่องยนต์คุณภาพสูงนะครับสูงนะครับเครื่องยนต์คุณภาพสูงจริงนะครับ แล้วมาทำให้เพื่อนๆได้เห็นถึงข้อต่างนะครับ ว่าเครื่องยนต์ฮุสวาน่านะครับ ว่าเครื่องยนต์ฮุสวาน่านะครับ มีข้อดีข้อเด่นยังไงบ้างนะครับง่ายๆอันดับแรกนะครับ เพื่อนๆก็ต้องการที่จะ สตาร์ทเครื่องยนต์ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องสตาร์ทลำบากนะครับ อันนี้ส่วนมากถ้าติดกับปั๊มสามสูบถ้าเป็นเครื่องยนต์จีนนะครับหรือเครื่องยนต์ราคาถูกที่ no brand นะครับหรือแปะแบรนด์มานะครับ ก็จะสตาร์ทติดค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่ามันจะดึงนะครับมูเล่มันก็คล้ายๆกับคล้ายๆกับเราใช้เราสตาร์ทเครื่องสองตัวพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมันขับเคลื่อนด้วยอ่าปั๊มสามสูบนะครับ แล้วก็สายพานค่อนข้างตึงนะครับ ตัวนี้ก็เป็น หกจุดห้า แรงม้านะครับ เดี๋ยวมาทำการรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ให้ได้เห็นถึงคุณสมบัติ การใช้งานที่สะดวกสบายง่ายนะครับง่ายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาเครื่องยนต์อเนกประสงค์นะครับ อันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ ผมผมเป็นอ่า dealer ฮุสวาน่าสิบ อ่าประมาณสิบสามสิบกว่าปีอะสิบกว่าปีอะผมจำไม่ได้กี่ปีสิบกว่าปีนะครับ แต่ผมไม่ได้ก็ไม่ค่อยได้ตามนะครับ วันนี้ก็ว่างนิดนิดเดียวนะครับ ว่างนิดเดียวพอดีงานเยอะมากงานซ่อมตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยครับอันนี้ครับการสตาร์ทก็สำหรับเพื่อนๆมองหาที่สตาร์ทง่ายนะครับ การสตาร์ทก็นะครับโช้คไปด้านข้าง สลับกันกับน้ำมันนะครับ แล้วก็อันนี้ตอนนี้ก็เดินเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็สตาร์ทเลยครับ นี่ครับ ดูครับอ่า สตาร์ท อ่าแทบแทบแทบจะไม่ออกแรงนะครับแทบจะไม่ต้องออกแรงนะครับอ่าดูรอบเครื่องนะครับ ดูดูปริมาณน้ำนะครับอ่า ดูปริมาณน้ำครับ แล้วดูรอบเครื่องยนต์นะครับผมเดินเบานะครับผมยังไม่เร่งนะครับนะครับผมเดินเบาผมไม่เร่งนะครับ อ่าดูนะครับเดี๋ยวผมลองเร่งดูนะครับ เดี๋ยวดูดูรอบเครื่องยนต์ว่าจะตกไหมนะครับผมจะปิดแรงดันปิดปิดก๊อกเพื่อเพิ่มแรงดัน ปลายสาย นั่นครับดูครับ เพื่อนๆจะได้ยินเสียงของเครื่องยนต์ไม่ไม่สะอึกไม่สะไม่ไม่สะอึกนะครับไม่หยุดนะครับไม่ถดถอยนะครับ อ่าฟังเสียงได้นะครับไม่ถดถอยนะครับตอนนี้แรงดันอยู่เท่าไหร่นะครับไปดูครับ ห้าสิบ ห้าสิบนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะปิดแรงดันอีกนะครับตัวน้ำล้นออกน้อยมากครับ อ่า ดูครับ เหมือนจะสงสารเครื่องยนต์นะครับอ่าครับอ่าผมปล่อยนะครับอ่า นะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่านะครับเครื่องยนต์ที่คุณภาพสูงนะครับถ้าเป็นเครื่องยนต์ที่คุณภาพสูงนะครับ เครื่องยนต์เวลาเจอแรงต้านนะครับเหมือนเราเอามือไป เหมือนเราเอามือไปกุมมูเล่ให้แน่นให้แข็งนะครับเพื่อไม่ไม่ให้มันเหวี่ยงไปได้นะครับแต่มันก็ยังเหวี่ยงไปได้นะครับไม่ดับนะครับไม่สะทกสะท้านนะครับสำหรับแรงดันประมาณห้าสิบบาร์ผมปิดนะครับเมื่อกี้ก๊อกวาวเพื่อนๆได้เห็นนะครับ อ่านะครับแนะนำนะครับเดี๋ยวปิดเครื่องให้ดูนะครับปิดเครื่องแล้วก็สตาร์ทใหม่นะครับอ่าแนะนำเลยนะครับถ้าต้องการใช้เครื่องยนต์คุณภาพสูงๆนะครับที่สตาร์ทได้ง่ายนะครับง่ายต่อการใช้งานไม่ต้องเหนื่อยนะครับแม้นะครับแม้สายพานเราจะตั้งตึงนะครับเราตั้งตึงก็ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาอ่าเดี๋ยวดูใหม่นะครับการสตาร์ทอ้าว ปรับมือเดียวนะมือเดียวเอาไม่ เห็นไหมครับอ่ะครับนะครับผมยังไม่เร่งเครื่องนะเมื่อกี้ผมยังไม่เร่งเครื่องเอา นิดนึงเอาใหม่เอาปิดโช้คนะครับ สวิตช์เหมือนเดิมนะครับมือเดียวนะครับ นะครับเอา อ่ะปิดโช้คแล้วอ๋อผมไม่เร่งเครื่องนะครับ นะครับเห็นไหมครับสตาร์ทง่ายนะครับสตาร์ทง่ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาเครื่องยนต์ที่สตาร์ท ได้ง่ายแล้วก็ถูกใจนะครับถูกใจการใช้งานแล้วครับทนทานเรื่องประหยัดน้ำมันนี่โคตรเลยครับตัวนี้โคตรโคตรนะครับฝาน้ำมันพลาสติกนะครับ ไม่เป็นสนิมล้านเปอร์เซ็นต์นะครับพลาสติกนะครับพลาสติก พูดง่ายเป็นพลาสติกเกรด เอ หมดนะครับแล้วก็ฝาสตาร์ทที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับติดต่อทางเพจร้านป.เกษตรรุ่งเรืองครับศูนย์ เก้า หนึ่ง หก สี่ สาม เก้า สาม ห้านะครับสินค้าของเรามีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะครับสวัสดีครับ